สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปสองมิวหน่อยอีสานบ้านนาทุกคนจ้ะ มื้อนี้มิวหน่อยก็พามาเลาะป่าคือเก่าจ้ะ ฝนก็ตกฝนลิ่นๆเนาะจ้ะ มาเลาะเบิ่งว่าสิมานบ่ช่วงนี้ก็ฝนตกขนาดจ้ะ อีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์สารพัดเฮ็ดออกแท้จ้ะพิกัดเก่าจ้ะป่าหนองจองห้องไห้ตำบลหนองคาอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีเนาะจ้ะ มื้อนี้มาพบกันในวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกห้าเนาะจ้ะไปจ้ะไปลุ้นกับมิวหน่อยว่าสิมานเฮ็ดหยังแหน่จ้ะ จ้ะดอกแหลกแหกมันเฮ็ดขาวดิน ดอกหนึ่ง ฝนก็ตกดีขนาดเนาะจ้ะช่วงนี้ พายุเข้า จ้ะ จ้ะ ดอกบ่ค่อยงาม ฝนตกห่ำแต่ว่าก็ยังแข็งอยู่เนาะจ้ะ นี่จ้ะ ดอก ไก่ใบใหม่หกหกยังเครื่องหนึ่ง เคลียร์โลด นี่เห็ดกอแดงจ้ะ อีกดอกหนึ่ง ดอกยังน้อยๆอยู่ จ้ะดอกนี้คืองามแท้ เห็ดหาด โอ้ย ขายาวแฮงสอนสอน จ้า เห็ดก่อ <coughs> อีกดอกหนึ่งจ้ะ ขาขาวจั่วเลยจ้ะ จ้า ดอกงามแฮง ฝนก็ตกบุ้ยขา ดอกนึงจ้ะ โอ้ยเบิ่งแหน่จ้ะพี่น้องดอกนี้ งาใหม่ทับเพิ่น หน่อยสิเก็บออกมา อืม แต่บอกใหญ่เลยจ้ะ โอ้หักเบิดแล้ว อืมเพิ่นจ้ะ กุ้งไหมหักทับเพิ่น จ้า ดอกนี้ อืม ป๊าดพี่น้องเอ้ยขา ตะอ่อนซ้อนแห้งจ้ะ เบิ่งจ้ะ ดอกนี้ก็งาม ออกอยู่ใต้ หม้องต้นไม้ล้มทับอีกอืมขาเพิ่น ดอกอยู่นี่มีแต่ขายาวๆใหญ่ๆ อวบๆขาวๆเลยจ้ะ ตัวนี้เห็ดหน้าแหล่ อีกสองดอกงามๆจ้ะ ก็ นี่จ้ะ ฝนก็เริ่มแห้งขึ้นเรื่อยๆเห็ด ก็ได้ จ้ะดอก เก็บเห็ดท่ามกลางสายฝน อุ้ยดอกใหญ่ขนาด ดอกน้อย จ้าพี่น้องบางคนเพิ่นก็ว่า อัปเดตกระตาให้เบิ่งแหน่เก็บไปนำอัปเดตกระตาไปนำเนาะจ้ะนี่เห็นเฮากำลังได้ซ้ำนี่ละจ้ะ กำลังได้อ้อหนึ่ง ไปลุ้นเบิ่งจ้ะสิมาอีกบ่ ดอกนึง อืมดอก ปลาหยา มารอเก็บหม้องเก็บมื้อวานแล้วจ้ะรอเก็บเห็ดดิน อืมจ้ะ ดอกนี่ เป็นในป่า ดอกน้อยๆ ถ่ายเองก็สิสั่นๆแหน่เด้อจ้ะ จับกล้องเอง จ้ะฝนตกใส่แต่ว่าดอกเพิ่นยังแข็งงามอยู่จ้ะ สามดอกอยู่นี่ เผา ดอกหนึ่งไกลๆกัน เข้าไม้เก่าพิกัดเก่าก็ยังพอได้เก็บเนาะจ้ะ ใหญ่เร็วจ้ะเห็ดชนิดนี้ คืนเดียวเพิ่นก็ใหญ่จ้ะ นี่จ้ะถ้าเป็นจั่งซี้ถิ่มไว้มื้ออื่นมาคราวเดียวใหญ่จ้ะเล็กน้อยๆ อืมหอยเดือเบิ่งจ้ะ หน่วยใหญ่แรง บางคนเพิ่นก็กินเด้จ้ะ นำป่าเห็ดหลายหลายหมิวน้อยเห็น จ้ะ เห็ดหาดหรือบางคนเพิ่นก็เอิ้นเห็ดกออ้าวล่ะจ้ะนี่ สีเหลือง ตัวนี้เห็ดแดงน้อยจ้ะ จ้า เห็ดกอ อืมดอกนี้บาน จ้ะ ดอกจูม อืมขา โอ้ยน้องเอ้ยพุ่นน่ะ นี่จ้ะ จุ่ม อืมมีแต่ขายาวๆพุ่นน่ะ นี่จ้ะเห็ดกอ เอ้า หักสับเหลือดอกเดียวก็ได้ นี่อีกดอกจ้ะโอ้ยฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย แห้งขึ้นแห้งขึ้นแล้วฝน นี่อีกจ้ะโอ้พี่น้องเอ้ย เห็ดก็งามจ้ะ เห็ดกอ ฝนก็ตก อีกดอกจ้ะ ปึ๊บ ดอกเข็มป่างามแฮงจ้ะ เป็นดงเลย จ้าเห็ดกอ อีกดอกหนึ่งจ้ะ เอ้ยมีแต่จังสีปาดขา มีแต่ดอกขาใหญ่ๆยาวๆ เห็ดขาวจ้ะ จ้ะ อืม ขาวดินจ้ะ เห็ดดิน นี่ดอกนี้ดอกนี้เทาเนาะ จ้ะโอ้ดอกนี้สงสัยสิถือ พี่น้องเพิ่นมาก่อนเหยียบ จ้ะ อืม ขาวดิน อีกดอกจ้ะ จ้ายืนหน่อยพากลับบ้านนะจ้ะเบิ่งผลงานเฮามื้อนี้ นี่จ้ะ เฮ็ดก่อ เต็มตาคือเก่าจ้ะหมานคือเก่าพิกัดเก่าจ้ะป่าน้องจองฮ้องไห้ตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีเนาะจ้ะจังได๋ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวหน่อยหลายๆในเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้มิวหน่อยก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าขอบคุณค่ะ